ทุกทุกๆคนเลย
อ่าสวัสดีครับพ่อพ่อแม่ทุกคนเลยรออดใจรอสักนิดฮะ ประตูรถเปิดแล้วฮะ นะครับอดใจรอสักครู่ไม่เกิน ผมว่าไม่เกินสักแปดนาทีฮะจะได้ฟังกันนะครับ วันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะ ขอบคุณด้วยขออนุญาตถ่ายเฉพาะน้องต้นข้าวเนาะเพราะว่าเราเป็นช่อง เฉพาะจริงๆนะฮะน้องต้นข้าวลงเวทีขึ้นรถเสร็จเราก็เก็บของกลับ ครับหน้าจอเราน่ารักมาก นี่แหละครับคือความน่ารักของ พ่อพ่อแม่แม่นะครับที่ส่ง ความน่ารักมาให้น้องต้นข้าวนะครับ เชียงรายเสียงใสชัดแจ๋วขอบคุณครับ ขอเพลงรักคุด พิธีกรคู่ขวัญ อ่าวันนี้ได้เจออย่างแน่นอนครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนวงเนาะขอเวลาวงคารามายนะครับ set up นิดหนึ่งครูนิวเดินขึ้นไปแล้วครับ กำลังจัดแจง set up อุปกรณ์นะครับ test ใหม่ นะครับ นานแค่ไหนก็รออุดรชัดเจนนะครับขอบคุณครับ ขำแอดเจี๊ยบอะไรนะกลัวคอมเมนต์ จริงๆไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เข้ามาชมแล้วก็มีความสุข เราอ่านคอมเมนต์ไปเรา ตั้งใจที่จะสัมภาษณ์หน้าใหม่เพื่อให้ทุกคนได้ได้รับทราบถึง
เช็ควัน สวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านครับผมที่มาร่วมบุญกันในวันนี้เนาะนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีสำหรับทุกๆท่านนะครับผมที่มาร่วมบุญกันในวันนี้ที่จะสร้างหอพักนะครับผม บ้านหลังที่สองนะครับให้กับน้องๆโรงเรียนทองผาภูมินะครับวันนี้เป็นที่น่าดีใจนะครับแล้วก็ทุกท่านครับที่อยู่ด้านนอกเรียนเชิญสู่ด้านในได้วันนี้นะครับผมกับเด็กสาวแห่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเด็กน้อยตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับนั่นคือน้องต้นข้าวที่ทุกท่านให้ความรักความเมตตาจริงๆนะครับที่ทำให้ทุกคนมีความสุขทางด้านเสียงเพลงในค่ำคืนวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับพบกันอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีได้เซตเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสักครู่แล้วกันโน้ตจาก อาจารย์นักดนตรีจากคารามายจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้มามอบความสุขเช่นเดียวกันนะครับกับทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดกันด้วยทุกๆช่องเลยช่องทางเลยทีเดียวนะครับที่เม้นกันมากดไลค์กันมานะครับผมก็ขอบคุณด้วยใจจริงนะครับติดตามทุกๆเพจนะครับแล้วก็เพจทางโรงเรียนทองผาภูมิด้วยนะครับผม วันนี้ครับทุกท่านที่เคารพครับ มี หนึ่งท่านนะครับผมที่อาจารย์นิวนั้นพยายามดันเต็มที่นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารนะครับโรงเรียนนะครับทุ่งเสือโทนนะครับก่อนที่จะพบกับน้องต้นข้าวเดี๋ยวให้ท่านมาร้องเพลงให้ฟังสักสองผลงานเพลงนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารในกลุ่มจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่อาจารย์นิวนั้นนะครับดันเต็มที่เลยนะครับคนนี้ปรบมือดังๆต้อนรับผอ.เจนกวีศรีเอี่ยมครับ
โอ ลูกขอยอกอนันชุรีขึ้นวางคิ้ว จำนงนี้ ตามทูปเทียนดอกไม้ นมัสการ พระพุทธชินราช ท่านเกจิอาจารย์ท่านเจ้าคุณไพบูลย์ ลูกขอ วอนไว้ หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดยา ท่านแก่กาด้วยตบะ อีกทั้งหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามซึ่งด้วยความศักดิ์สิทธิ์ไม่เปลี่ยน ขอ นมัสการหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่เรียน วัดหนองบัว ขอ บารมีจงแผ่ทั่วทั่วหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดกาญจนบุรี ที่ท่าน มาชมกันที่นี่ มีความสุขกันทั้งปวง ลูกขอ นมัสการอัญเชิญหลวงปู่ม่วง วัดบ้านทวนที่แสนศักดิ์สิทธิ์ ประเสริฐด้วยบุญญาฤทธิ์อิทธิเดช ประสิทธิเวชบารมีที่ท่าน มาคุ้มครองป้องกันวงคลมายกาญจนบุรีให้เลิศล้ำด้วยความดีเด็ดดัง ดังลูกนี้ ขอพรเธอ สิบนิ้ว เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม นี่นะครับผม เด็กปั้นของคุณครูนิวนะ <laughs> เรียกได้ว่านักร้องดีๆนี่เองนะครับ วันนี้อาจารย์นิวนะครับผมให้เกียรติตีกลองเลยนะครับผมก็
ขอบคุณ
ซึ่งอ่ะนิดหนึ่งนะครับท่านผอ.ครับเรียนเชิญฮะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับผม ว่าที่ร้อยโทเจนกวีศรีเอี่ยมครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทนครับ ก็เป็นเครือข่ายในโรงเรียนกองทุนการศึกษาครับของท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาครับวันนี้ขอกราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับวันนี้มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับการสร้าง หอพักให้น้องนะครับกับโรงเรียนทองผาภูมิวิทยาครับ ก็สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันกันเยอะๆนะครับสร้างการศึกษาให้กับอำเภอทองผาภูมิครับสร้างคนดีให้บ้านเมืองครับตาม ดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับวันนี้เจนกวีศรีเอี่ยมครับต้องขอบคุณและสวัสดีคร
ปัรบมือดังๆสักครั้งครับผมขอบคุณฮะขอบคุณท่านผอนะครับผม
บ
วันนี้ครับทุกท่านที่เคารพครับ ดอกไม้ดอกละเท่าไหร่เนาะ ยี่สิบเนาะนะครับมีพวงมาลัยไหมประกาศทีเดียวเลย ไม่มีเนาะมีแต่ดอกไม้นะครับผมวันนี้ครับดอกไม้ดอกละยี่สิบนั่นคือความรักความเมตตาที่ทุกท่านจะมอบให้กับน้องต้นข้าวในค่ำคืนวันนี้ถือว่าพวกเราร่วมบุญกันนะครับให้กับน้องๆเขาบอกว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับผมซึ่งเป็นลูกเป็นหลานของพวกเรานะครับผมทุกท่านที่เคารพครับการเดินทางแต่ละคนนะครับมีไม่เท่ากันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมนั่นคือความฝันและการที่จะก้าวไปถึงเด็กคนนี้ก็เช่นเดียวกันครับเด็กสาวจากจังหวัดกาญจนบุรี